ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย ซึ่งเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ทั้งภัตตาหารเจ ภัตตาหารคาว ขนม ผลไม้ เครื่องดื่มต่างๆ ทั้งหลาย แด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญ และครูบาอาจารย์ของหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญ ทั้ง 500 พระองค์ องค์เทพประจำตัวข้าพเจ้า ลูกแก้วสายพระญาณพระโพธิสัตว์ทุกๆ พระองค์ ทั้งที่เอ่ยพระนามและไม่เอ่ยพระนาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล ที่ได้กลิ่นธูปและควันเทียนนี้ก็ดี ที่ได้อยู่เบื้องหน้าข้าพเจ้าก็ดี ที่อยู่ในทิศทั้งแปด นับจากที่ข้าพเจ้าอยู่นี้ก็ดี ที่ได้อยู่ดูแลรักษาวัตถุมงคล และรูปลักษณ์ของพระพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ก็ดี ทั่วทั้งชั้นฟ้า ทั้งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระแม่ทั้งห้า มีพระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระเพลิง พระพาย พระแม่โพสพ เป็นต้น และพระนพเคราะห์ทั้งเก้า ขอทุกๆ พระองค์ได้โปรดฉันรับให้เป็นที่อิ่มหนำสำราญทั่วทุกพระองค์เทอญ